วิธีที่จะใช้เป็นชาสมาบัติให้ถึงชาญ4ี่ทั้ง10อย่างก็ต้องตั้งเอาอารมณ์ของนิมิตคืออาการของกรรมฐานอนันนุสติทั้งสินี้ควบควบู่กันกับอนาปานุสติกรรมฐานอย่างพุทธาน,นุสติแล้วก็มีการปฏิบัติเป็นสองแบบคือแบบหนึ่งก็ได้แก่ การทรงอารมณ์าคิดมีอารมณ์คิดเรียกว่าคิดเป็นในทํานองที่เรียกว่าพิจารณาความดีของพระพุทธเจา้าแต่ว่าอีกอันหนึ่งแล้วก็ใช้แบบนี้ใช้คำาาวนาแทนใช้คำาาวนาเป็นภาวนาควบคู่อารมณ์ให้ใจเข้าออกรวมความมาทั้งสิบอย่างนี่แหละ ใช้ควบคู่กับลมให้ใจเข้าออกทั้งหมดเมื่อควบคู่กับลมให้ใจเข้าออกแล้วในเมื่อลมให้ใจเข้าออกในเมื่อลมให้ใจเข้าออกทรงถึงฌานไหนกรรมฐานกองนั้นก็ทรงถึงฌานนั้นก็ทราบกันอยู่แล้วว่าลมให้ใจเข้าออกสามารถทรงได้ถึงฌานสี่ก็เป็นอันว่ากรรมฐานทุกองแล้วก็สามารถทําฌานสี่ได้หมด ถ้าจะถามว่าอย่างจาคานุสติกรรมฐานหรือว่ามรณานุสติกรรมฐานอุปสมานุสติกรรมฐานทำยังไงก็เหมือนกันในควบคู่กับอารมณ์ให้ใจเขาออกพออารมณ์ทราบปฏิบัติไปใช้อารมณ์แบบนี้ภาวนาตามอนุสติทั้งหลายเหล่านั้นเช่นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติจาคานุสติศีลานุสติ เทวานสุสติมรณานสุสติอุปสมานสุสติการชกานสุสติหรือว่าอะไรก,ก็าตามเถอะถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สองอนุสติทั้งหลายเหล่านั้นจะหายไปต่อไปก็จะเหลือแต่นาปานุสติแล้วคุมนาปานุสติไปถึงฌานสี่ อารมณ์จิตท,ทั้งหมดก็จะเป็นฌานสี่ไปด้วยเรือเรียกว่ามาฐานส่วนนั้นก็เป็นฌานสี่ไปด้วยนี่ถ้าสามารถทำมนุสติทั้งหมดให้เข้าถึงฌานสี่ได้โดยสายควบคุมับลมให้ใจเข้าออก <c oughs> จากนั้นพระโบราณอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติมาแล้วได้ผลทุกท่านจึงได้พยายามสอนสอนให้ทราบ ให้รู้เวลาวิชาปฏิบัติสอนให้ใช่ให้ไปปฏิบัติท่านใช่ใช่ลมหายใจเข้าออกควบทุกกองวาจยเป็นพุทธานุสติก็ตามธรรมานุสติสังขานุสติก็ตามหรือ,อนุสติทั้งหมด <c oughs> ท่านสอนให้รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยแล้วก็ให้ภาวนาในจุดนั้นไปด้วยเพื่อเป็นการส่งชานทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า อนาปานุสติกรรมาฐานเป็นตัวชานเป็นตัวยืนในเมื่อถึงชานที่หนึ่งอนุสติทั้งหมดอย่างทรงตัวพอถึงชานที่สองอนุสติทั้งหลายหายไปนี่ถ้าภาวนาเฉยๆถ้าจับเป็นภาพนิมิตสมมติว่าจับภาพพระพุทธรูปนี่เป็นกสินถ้าจับอภาพพระพุทธรูป ควบก,บกับลมหายใจเขาออกเป็นกสินกสินสามารถทรงได้ทิ้งฌานสี่อนาปานุสติก็สามารถทรงได้ทิ้งฌานสี่ที่ต้องควบอนาปานุสติด้วยก็เพื่อกันความฟุ้งซ่านของจิตท่านบอกท่านอาจารย์ตอบว่ารู้แล้วว่าพุทธานุสติจับได้ไง่ายถ้าทรมานุสติล่ะทรมานุสตินี่ท่านจับภาพแทนเป็นดอกมะลิแก้ว เพราะว่าเห็นพุทธานุสติด้วยแล้วจับภาพตั้งภาพขึ้นมาเหมือนกระดอกมะลิแก้วที่ไหลแพรวๆออกมาจากพระโอษฐ์พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้จัดว่าเป็นเป็นธรรมานุสติแต่ต้องมีกำลังใจเข้มข้นนะแด้ต่อไปสำหรับสังขานุสตินี้ก็ไม่อย่างจับภาพประสงค์ปอารมณ์ มาศีลานุสตินี่ก็นึกถึงศีลแต่ว่าจิตยืนอยู่ที่พุทาธ,ธานุสติกรรมฐานในจากคานุสตินั้นเราจับได้ไหมายก็เอาภาพของทานการบริจาคที่เราให้เป็นภาพแทนคั้วกาณาปานุสติกรรมฐานสำหรับเทวตานุสติกรรมฐานนึกถึงภาพเทวดาตามภาพเขียงก็ได้รูปใดรูปหนึ่งไปอนุสติ สำหรับมรณานุสติจะนึกจับเอาภาพคนตายคนใดคนหนึ่งขึ้ามาตั้งควบกับลมให้ใจเขาออกและก็สำหรับอุปสมานุสติกรรมฐานเราไม่มีภาพจับถ้าเราจะจับภาพพระพุทธรูปแทนก็ได้ว่าท่านที่เข้าถึงพระนิพพานองค์แรกคือพระพุทธเจา้าก็จะจับภาพพระพุทธเจ้าแทนแต่พิจารณาภาวนาไปในด้านเป็นด้านดานของนิพพานหรือว่านิพพานนั่งและนิพพานสุขขัง อย่างนี้ได้ทั้งหมดใี่สรุปให้ฟังว่าถ้าฉลาดในการปฏิบัติจใจถึงทานฌานสีนั้นมันถึงได้ทุกอย่างในเขาได้โปรดทราบว่าอาตมาไม่ได้หาว่าใครเขาขงโง่นะถือว่าทุกท่านฉลาดด้วยกันหมดเนอเป็นอนันว่าเมื่อเราเข้าใจวิธีการที่จะทำอนุสติทั้งสิบราการเข้าถึงฌานสี่แล้ว หากว่าท่านจะถามว่าจะใช้อนุสติทั้งหมดนี้ฝึกในด้านเตวิโชชล,ละพิญโยปฏิสัมพิทัปโตได้ไหมก็ต้องขอตอบว่าจะฝึกได้แต่เฉพาะเตวิโชกับปฏิสัมพิทัปโตเท่านั้นจะเอาเป็นชล,ละ,ะจะเอาเป็นชล,ละพิญโยนี่ไม่ได้เพราะว่าชล,ละพิญโยนี่มีวิธีการฝึกยากมาก ต้องใช้กระสินทั้งสิบรายการเขาฝึกควบกันและชำนาญในชายของก็สินทั้งหมดอย่างนี้จึงจะสามารถฝึกให้เข้าทิ้งจุดได้แต่ถ้าหากว่าท่านจะใช้ในด้านเทวีโชเลยสับปริสันมิทัปปโตอันนี้ทำได้ถ้าจะถามว่าทำยังไงก็บอกแล้วนี่สำหรับ เตวิโชคือด้านทิพยคุยานในเวลาที่ฝึกที่แนะนำมาในพุทธานุสติกรรมฐานสามารถทำได้แบบสบายหากว่าจะใช้เป็นรปริสัมมิทัปโตก็อเอากระสินกองนั้นแหละคือภาพพระพุทธร,รูปก็ดีภาพประสงค์ก็ดีที่เราสามารถทรงได้ถึงฌานสี่เป็นกระสินจับภาพกระสินแล้วเพิ่กระสินทิ้งไป จับอารมู่เข้ามาแทนคืออากาสารนัญจายตนะพิจารณาอากาศวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณอากินจัญญายตนะพิจารณาเห็นว่าว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือเมว่าสัญญานาสัญญายตนะพิจารณาทำคนไม่่อมีสัญญาคือความจําทําเหมือนไม่มีความจาอันนี้ถ้าจะฝึกก็ไปดูในสมาบัติแปด หรือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดอธิบายไว้ถึงปฏิสัมพิทายาณอันนี้เราทําได้ที่ต้องมาสรุปให้ฟังก็เพื่อเป็นการป้องกันความสงสัยเขมรดาตานพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่าบาังเอิญถ้าเราจะต้องการวิชาสามขึ้นมาบ้างต้องการในพิญญาหกขึ้นมาบ้างต้องการปฏิสัมพิทายานขึ้นมาบ้างจะใช้อนุสติทําได้ไหม ราว่าวิชาดังสามรายการนี้พระพุทธโกศา,า,าจารย์ท่านรจนาตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะได้โปรดอย่าลืมนะอย่าลืมว่าแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงสงเคราะห์เราไว้ในด้านกาสินสิบรายการ ว่าจะใช้เป็นสุขาวิปัสสโกก็ได้เตวิชโชก,ก็ได้ชลพิญโญก็ได้ปริสัมภัทปโตก็ได้ตอนนี้หากว่าเราจะใช้เฉพาะอนุสติหรกืออย่างอื่นนั่นเป็นใช้ชลพิญโญไม่ได้เพราะเราขาดอารมณ์ที่ทําให้เกิดฤทธิ์ทุกอย่างแต่ว่าจะใช้ในด้านสุขาวิปัสสโก,กได้ในในในอนุสติสิบเตวิชโชได้ ไปสัมพัทับวิทัพปรตได้ <c oughs> มาก็รวบรวมกำลังกันอีกทีหนึ่งเรามาสรุปกันว่าในอนุสติทั้งสิบรายการนี้จำเป็นไหมว่าที่ต้องใช้ทั้งหมดให้เข้าถึงพระนิพพานก็ขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันอยู่ที่กำลังใจของท่านแต่หากว่าท่าน ต้องการอน,อนุสติทั้งสิบรายการนี้ครบถ้วนมันก็จําเป็นแต่หากว่าท่านไม่ใช้อนุสติทั้งสิบรายการครบถ้วนจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งและควบกับวิปัสนาญาณท่านก็ถึงนิพพานได้แต่ว่าส่วนสําคัญที่สุดในอนุสติทั้งสิบรายการนี้จะขอแนะไว้ก่อนว่าจงอย่าทิ้งอนาปานนุสติกรรมฐานเป็นอันขาด หรือว่าในกรรมาฐานสี่สิบทั้งหมดท่านอย่าทิ้งอนาปานุสติกรรมาฐานไม่ได้เลยแต่กว่าบังเอิญชาอนาปานุสติกรรมาฐานและกรรมาฐานกองอื่นทั้งหมดที่ท่านปฏิบัตินั้นจะไม่มีอะไรเป็นผลทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของท่านท่านอย่าลืมว่ามันจะไม่คลายอาการพุ่งสัน่น อาณาปานุสติกรมฐานนี่เป็นกรรมฐานที่ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านแก่สำหรับของทุกๆท่านในเมื่ออาการตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านปรามีได้แล้วเราก็ทำอะไรทุกอย่างได้ถ้าจะถามว่าการฝึกฤทธิ์ในด้านการศิลป์พระพุทธโคสาจารย์ไม่ได้บอกไว้เลยว่าต้องใช้อนาปานุสติกรรมฐาน อันนี้แต่มาก็จยขอตอบว่าถ้ากําลังใจของท่านเข้มแข็งไม่มีอารมณ์พุ่งสร้างของจิตถ้าไม่มีอารมณ์พุ่งสร้างของจิตท่านก็สามารถจะใช้กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาประครับประคองคือว่านายกสินอย่างใดหนึ่งตั้งอารมณ์ได้ทันทีแต่ว่าท่านมั่นใจไหมละ่ะ มั่นใจไหมว่าอารมณ์จิตของท่านไม่โฟ้งส่ันอย่างสมมติว่าท่านจะจับปฐวีกสินเอาเท่าปฐวีอย่างเดียวจิตของท่านจะไม่นึกถึงอย่างอื่นท่านสามารถทําได้ไหมถ้าหากว่าท่านยังไม่เป็นผู้ทรงฌานเพียงใดท่านทําไม่ได้แต่ถ้าผู้ทรงฌานละ่ะเขาจะทิ้งอนนาปานุสติกมาทันไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ว่าผู้ทรงฌานคนใดทั้งหมดที่บอกว่าสามารถทรงฌานจริงท่านผู้นั้นก็ไม่สามารถาที่จะทิ้งอนนาปานุสติกรมมฐานได้ถ้าที่อนนาปานุสติกรรมฐานเสร็จแล้วไม่มีผลแล้วก็ต้าหากว่าท่านจะมาถามท่านจะถามว่าทําไมท่านที่เข้าฌานในกาสินสิบ โดยใช้พิญญาสมาบัติพิงนให้ชั่วขณะจิตเดียวสามารถทำได้เลยก็ต้องขอตอบว่านั่นเขาพร้อมแล้วเป็นผู้จำนาญแล้วเพราะเริ่มปั๊บจิตจับอารมณ์ทุกอย่างมันเข้าพร้อมกันก็ดังนี้ก็เหมือนกับที่ท่านเรียนหนังสือใหม่ๆเริ่มเรียนใหม่ๆแค่ตัวกอตัวเดียวนี่ท่านไม่สามารถจะทำได้ คือไม่ไม,ไม่ไม่สามารถจะเขียนตัวกอให้มันเป็นตัวกอขึ้นมาได้แต่ถ้าหากว่าท่านเรียนเสียจนเกิดความชำนาญผ่านชั้นมัธยมมาแล้วถึงขั้นอุดมรวมกว่าว่าเรียนจบหมดเวลานี้ท่านจะเขียนอะไรล่ะถ้อยคำจะเขียนว่ายังไงท่านไม่ต้องไปนึกถึงตัวสะกดตัวกรันตัวการส่งตัวว่าสอนชั้นแบบไหน จยเขียนอย่างไงก็ได้ตามอธัธยาศัยทุกขณะเาะน,นั้นว่าท่านสามารถจะทำได้ตามอธัธยาศัยจะเขียนได้เขียนอะไรก็ได้เขียนภาษาไทยเขียนภาษาฝรัง่งเขียนอะไรก็ได้ถ้าท่านเองครองแล้วข้อนี้มีประมาณชั้นใด แม่ท่านที่ทรงชานจริงๆท่านสามารถจะรวบรวมรวบรวมกําลังใจของท่านได้ภายในไม่ถึงวินาทีพอคิดว่าเวลานี้เราจะทรงชานขั้นไหนแล้วก็ทําขั้นนั้นได้ทันทีถ้าถามถ้าจะถามว่าอนาปานนสติใช้ตรงไหนบอกใช้พร้อมกันพอนึกขึ้นมาปั๊บก็จับได้เลยต้องทรงนาปานนสติด้วย <c oughs> เป็นอันว่านาปานุสติกรรมฐานนี้ต้องควบคู่กันกับกรรมฐานอีกสามที่เก้าอย่างทั้งหมดมีในตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตัดกับภาษาลีบุตรหรือพระอนุนอาจจะพลาดไปนิดหนึ่งอาจจะเป็นพระอนุนว่าน,นันทาดูก่อนอน,นุแต่ถาคตเองก็เป็นผู้มากไปด้วยนาปานุสตินี่ท่านนั้นหลายที่มีความหลง คิดว่าสมถกรรมฐานไม่มีความหมายนี่เคยได้ยินบ่อยๆเพราะการเจริญสมถกรรมฐานเนี่ยไม่ใช่เป็นทางบรรลุมรรคผลมีวิปัสสนาญาณเท่านั้นที่จะบรรลุมรรคผลอันนี้ยตาม,มาไม่ปฏิเสธข้อนี้ท่านเข้าใจถูกแต่แล้วแต่ละท่านก็บอกว่าสำหรับสมถกรรมฐานไม่ขอปฏิบัติเพราะไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผล ต้องการวิปัสสนาญาณอย่างเดียวพอฟังเข้าอย่างนี้เลยเสียวคิดว่าเป็นไปไม่ได้ <c oughs> ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าถ้าท่านไม่มีสมถกรรมฐานอยู่แล้ววิปัสสนากรรมฐานจะไปยืนอยู่กับอะไร หากว่าท่านจะมาแก้บอกว่าเวลาพิจารณากับวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้เอากรรมฐานสี่สิบอย่างใดอย่างหนึ่งไปครบเลยหรือว่าไม่ได้ได้ใช้มาหาติปาฐานอย่างใดอย่างหนึ่งไปครบเลยใช้แต่อริยสัจสี่หรือว่าใช้แต่ขันห้าใช้แต่วิปัสสนา,านยางเก้าก็ยะต้องขอถามนิดหนึง่ง ว่าอารมณ์กำลังใจของท่านที่กำลังควบคุมอารมณ์ควบคุมอารมณ์อยู่ให้เป็นสมาธิในขณะนั้นเป็นอารมณ์ใจการควบคุมนั้นเป็นอารมณ์ของอะไรเพื่อการทรงตัวอารมณ์ใจให้เป็นสมาธินั้นเป็นสมถภาวนาอย่าลืมนะ ขณะใดที่จิตของท่านยังพิจารณาในขันห้าก็ดีพิจารณาในอริยสัจสี่ก็ดีพิจารณาในวิปัสสนาญาณก้าก็ดีจิตที่ยังทรงตัวอยู่นั้นคือคุมจิตของท่านคืออารมณ์เดิมไม่จิตมันกระสับกระสายมันอยู่ในขอบเขตของอารมณ์จิตที่ต้องการอยาคิดอารมณ์ที่ควบคุมจิตตัวนั้นเป็นสมถะ อารมณ์คิดคือใช้ปัญญาไขครวรเป็นตัววิปัสนานี่ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยทนหนาจงอย่าเข้าใจผิดในเรื่องนี้เนี่ยแต่มาไม่ได้บรรนามใครแต่บ่าท่านนักฝึกปฏิบัติกรรมฐานหลายท่านเดียกันมาปรารให้ฟังเมื่อเวลานี้บางท่านเป็นที่น่าเสียดายคราวหนึ่งนั่งไปในรถไฟ ขึ้นรถไฟจากสถานีตาคลีจะไปอุตรดิต์มีท่านผู้หนึ่งเป็นผู้มีอายุแล้วมันนั่งคุยเรื่องกรรมฐานท่านถามว่าท่านเคยเจริญกรรมฐานบ้างไหมที่แรกท่านถามบรรษาก่อนว่าท่านบทมาแล้วกี่รรษาก็ตอบท่านบอกว่าสี่สิบรรษาเสร็จท่านถามว่าเคยเจริญพระกรรมฐานบ้างไหม เลยตอบท่านบอกว่าเคยเจริญบ้างแต่ก็ไม่มากไปไใหม่ทำบ้างเล็กๆในน้อยพอทำพอใจสบายท่านถามว่าใจสบายมากไหมก็บอกก็สบายพอสมควรไม่มากเพราะยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าคือยังไม่ได้เป็นพระอริยะขั้นสูงสุดคือไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็จะมาตีความหมายนะว่าการพูดอย่างนี้ก็เป็นอรหันต์แล้วสิ <c oughs> ยังไม่ใช่หมายความว่าอะไรทั้งหมดคือบอกก็ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็หมายความว่าไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านี่จะได้สบายที่สุดพระอรหรันต์ธรรมดาท่านก็สบายสบายเรื่องขันห้าถ้าสิ่งที่ไม่สบายมีอยู่นิดหนึ่งที่ว่าตั้งใจจะสงเคราะห์บรรดาท่านพุทธบริษัท อยากจะรู้อารมณ์ว่าบรรดาท่านผู้บริษัทคนใดจะเข้ามึกมักผลได้ด้วยกิริยาอย่างใดอันนี้พระอาาริยเจ้าธรมาธรมดาทําไม่ได้อย่างพระมหากระสนเคยคิดจะสนองคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจจะช่วยดึงได้ตอนเช้าม,มืดลุกขึ้นพิจารณาอาการของบรรดาสัตว์โลกว่าใครหนอจะได้บรรลุมักผลบ้างด้วยทําอะไร ทำไปแล้วกเกิดความลําบากใจองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาจึงทรงเตือนบอกว่าไม่เป็นเรื่องอาการอย่างนั้นไม่สมควรย่าทําเลยกระสบมันไปมิใสของพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นภาษาวกรมไม่ได้ที่เป็นอันว่าพระหลานนั่งหลายก็ยังสบายไม่ถึงที่สุดและพระหลานนั้งหลายก็ยังมีอารมณ์เผลที่ไม่เผลอก็คือเรื่องของขันห้า เรื่องเขาสังขารูปเปรคายาณนี่พระอาหารหันต์ทั้งหลายไม่เผลอแต่เผลอเรื่องอื่นมีเผลอ,อย่างท่านพระมหาระสบก็ยังถูกเทวดาต้มบำเพ็ญกุศลอยู่เสมอท่านปรารถนาจะสงเคราะห์คนจนแต่ว่าเทวดาบางท่านท่านก็คิดว่าท่านเป็นแค่เทวดาท่านยังไม่เช่บพรมหรือว่าเป็นเทวดาเหมือนกันแต่บุญของเทวดาย่อมไม่สม่ำเสมอกัน เทวดาย่อมมีบุญเข้าพิจารณาบุญได้การพิจารณาคือเพ่งกันในแสงสีคือความสว่าง่างความสว่างของตนแต่ด้ว่าในเมื่อความสว่างของตัวไม่เท่าเขาก็แสงดงว,ว่ามีบุญญาที่การน้อยกว่าเขามีอนุภาพน้อยกว่าเขาเมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านก็เกิดความร้อนใจเวลาที่พระมหารกระสบอ,อกจากนิโรทัศมาบัติท่านก็แปลงเป็นคนเป็นคนจนท่านมหาหิกระสบก็คิดว่าเป็นคนจนจริงจิงไปโปรดก็ให้ท่านใส่บารเมื่อเวลาใส่บารลงไปแล้วจิงได้ทราบว่าท่านผู้นี้เป็นเทวดาท่านมหาหกระสบก็ตอบว่าท่านก็บอกว่าท่านเป็นเทวดาแต่ท่านก็จนเหมือนกัน เพราะว่าบริวารของท่านที่ไปเกิดใหม่มีรัศมีกายผ่องสใสามากกว่าท่านท่านก็ต้องถือว่าท่านเป็นเทวดาที่จนกว่าบริวารของท่านต้องทําบุญเพิ่มเติมนี่เป็นอันว่าท่านที่เป็นเทวดาก็ถือว่าจนพระมหากระสบิตรที่เป็นพระอรหันตปฏิสัมพันธายัางก็ยังเผลอสำหรับอัตมาที่ตอบท่านผู้นั้นไปก็เพราะว่ายังไม่มีดีอะไรเลย <c oughs> คืพิจารณาแล้วในตัวหาอะไรดีไม่ได้ <c oughs> มันยังมีความเหนื่อยมันยังมีความหิวยังมีความร้อนยังมีความกระหายที่สบายใจบ้างเพราะข่มใจคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเท่านั้นความรู้สึกยังมีท่านก็นเลยบอกว่าผมเคยเจริญสมะถะสามารถทำใจให้ไม่รู้สึกลมให้ใจเขาออกได้ทรงฌานได้แบบสบายสบาย แต่ต่อมาเห็นว่าสมถภาวนาไม่ใช่วิสัยที่จะบรรลุมรรคผลจึงได้ที่งเสียเวลานี้ไม่เอาจเจริญแต่วิปัสสนาญาณอย่างเดียวนี่เป็นความเห็นที่พลาดไปแต่ท่านคงนั้นองคนนั้นนั่ไม่เสียหายแต่เป็นความเห็นพลาดไปท้าแนะนําคนอื่นแบบนั้นจะเป็นการเกิดให้ทําให้เกิดความเข้าใจผิดจึงถามท่านว่าเวลาพิจรารณาวิปัสสนาญาณ อารมณ์ใจมันคุมโตอยู่ได้ไหมท่านบอกว่าได้แบบสบายๆท่งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านใช้สมถะภาวนาจนชินจึงถามนั้นว่าอารมณ์ที่คุมใจท่านอยู่ให้สามารถพิจารณาวิปัสนาญาณได้อันนี้ท่านหมายว่าตัวนั้นเป็นอะไรเป็นสมถะหรือภาวนาท่านนิ่ง ก็เลยตอบแทนว่าตัวที่คุมอารมณ์อยู่ให้อารมณ์ที่พิจารณาวิปัสนาญาณไม่แยกตัวไปไหนรวบรวมกําลังใจได้เป็นขอบเขตอันนั้นแหละเป็นสมถะสมถะท่านยังมีอยู่ท่านกลับหันมาถามมารู้เลอบอกว่ารู้ท่านถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะเขาบอกว่าเคยทำว่าอาการอย่างนี้เคยปรากฏมาแล้วท่านก็เลยนิ่งแนวต่อไปท่านก็ให้คุยเรื่องวิปัสนาญาณ ก็ไม่ได้คุยอะไรมากคุยก็แต่เพียงเล็กน้อยว่าถ้าเราไม่สนใจขันห้าเส็แล้วมันก็จบกันท่านหันมามองดูหน้าว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็เป็นพระอรหันต์ก็เลยตอบท่านบอกไม่ใช่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าอย่างนั้นสําหรับอาตมานี่ยังเป็นพระปุถุชนคธนธรรมดายังกินข้าวอยู่ยังถ่ายอุจาระยังปัสสาวะอยู่ยังไม่กล้าพยากรณ์ ว่าอาตมาเป็นสาวกขององสมเด็จพระบรมโคด้านอาราหารอาราบับรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการสรุปกันเพื่อมีความรู้เล็กๆในน้อยด้านในด้านอนุสติกรรมาฐานวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้นักศึกษาทุกท่านสวัสดี